สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันพุธที่ 18 กันยายน 2567 ครับ ตอนนี้ก็คือยังอยู่ละเอียดอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันกลับกรุงเทพฯ อยู่ครับ หลังจากที่เฮามาทำบุญข้าวสาก ซึ่งเป็นประเพณีของคนทางภาคอีสานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายที่เพิ่นพาสืบทอดเฮ็ดมาพี่น้อง ก็มีโอกาสก็ได้มาเฮ็ดเพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบุญไปให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก่อนที่เฮาสิกลับกรุงเทพฯ นะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเอาข้าวไปสีก่อนพี่น้อง ตามพื้นเพคนบ้านเฮาพี่น้อง มีไฮ่มีนา มากรุงเทพฯ มายามบ้านยามซองก็ ขากลับก็ได้ข้าวไปกินพร้อมพี่น้อง ข้าวกับข้าวเฮานี่แหละพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้หาดอกนะ มีนา มีไฮ่มีนาก็เฮ็ดไว้ หลังจากที่เฮามีธุระมาบ้านมาซองก็สีข้าวไปกินพร้อมพี่น้อง เพื่อประหยัดแล้วก็บ่ให้เสียเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวสิยกข้าวไปสี
เบิดซ้ำ
สี่กระสอบ
ไป
เอาไปนำจ้ะ เปิดได้ไหมเนี่ย
ย่างข่อยย่างนำติบัด
จำหมดก่อน เออ อยู่บ้านก็เฮ็ดงาน อยู่ที่ก็เฮ็ดแบกกระสอบข้าว
เอามา
ที่ก็แบกกระสอบข้าว
เดี๋ยวข้าวไปสีพี่น้อง เดี๋ยวข้าวไปสีไปกินกรุงเทพฯ เออ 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 จักสอบ สี่สอบติ
สี่สอบ คนละสองสอบ สี่สอบสีออกก็ได้แอ่งแอ่งเนาะ
เออ ไม่ใช่ส่วนแล้วก็สีให้
เออ สั่งแล้วไปสองกระสอบ
เอาไปสีไปกินกรุงเทพฯ พี่น้อง โอ้ย
โอ้ย หนักคือกันเว้ย เอาการ ร่างกายบ่ดี ยกบ่ไหวเด้
มาเฮ็ดนาจึงได้สิได้กิน
ต้องล้อมาเฮ็ดบ่ได้หรอกเนาะคนมาเดี๋ยวนี้ ตะกี้
ได้
ก็ได้แบบว่า
เฮ็ดบ่ได้
ลอง บ่มีเฮ็ดตัวเนี้ย
มันบ่แม่น เฮามันนาไกลบ้านเนาะมันเฮ็ดง่ายอยู่ดอก
ตะกี้คุณอยู่บ้านดอนธิดาคุณยังไปเลย
อยู่บ้านนั่น เที่ยงกับเขามากินข้าว
คันเฮามีครบอันบริบูรณ์น่ะมันโออยู่ มีครบทุกอันทุกอย่างน่ะ ไป
ไป
หมดไปคือว่าปิดน่ะปิดนะ
พี่น้อง ไอ เอาเขาไปสี พอกันอยู่โรงสีอยู่แล้วพี่น้อง ถึงใบก็สิพยายามญาติพี่น้องต่อ มื้อแลง ขากลับก็สิแวะมาเอาเขา
โดนมันเลยยังโดน
มื้อ เวลากลับกรุงเทพก็สิได้เอาเขาไปกินนำพี่น้องก็ประมาณนี้ละพี่น้องวิถีคนอีสานบ้านเฮาก็ได้
ก็ได้เฮียนหันเด้
ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาเข้าไปสี
ก็ได้ แล้วก็มาอยู่น้ำใกล้ๆ
เรียบร้อย
นั่นล่ะแล้วบัดนี้ก็เลยแบ่งกันว่า
ก็เลย ผ่านมายามพี่น้องทางอำเภอจตุจังหวัดเลยพี่น้อง
อืม ตะกี้อยู่เฮียนใหญ่อยู่เฮียนใหญ่แล้วบัดนี้ก็ไปเฮ็ดเฮียนอยู่หม้องมีบุญน่ะแม่นบ่
มาบันไดกะ นี่ล่ะพี่น้อง บ่มีแนวฝากแนวตอนก็ซื้อเนื้อ
หม้อง เล่าหม้องหยังเขาเจ้าเนี่ย โอ้ตะกี้อยู่หลายหม้อง
ซื้อ ซี้นพี่น้อง
เอออยู่นี่
มาฝาก
แล้วบัดนี้
พี่น้อง
ที่นี่ก็บ่ถือกัน
คนบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
บ่ถือกันกับอันพวกอยู่ละแวกนั้นใส่นี่ล่ะ
มักกินซี้นกินเนื้อเนาะเพราะว่ามันเป็น
ที่นี่อันทั้งผู้อ้ายกับผู้อันพี่นางนั่น
ความ ถนัดความเคยชินเกิดมาพ่อแม่เพิ่นก็พากิน
แต่ว่าอ้ายน่ะว่า มันไปอยู่นำแม่
แต่ซุมื้อนี้ก็บ่ว่าภาคใดล่ะพี่น้อง
บัดนี้แม่ก็เลยว่า
กินกันเบิด
คันสิไปอยู่พุ่น
ทุกภาค
คันสิไปอยากไปได้อยู่
กินได้เบิดพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอาหารที่
หม้องนี้ ก็แลกเปลี่ยนกันนี่นะ
ส่งเสริมท้องถิ่นได้สบายเลยพี่น้องขายลาบขายก้อย
แต่ว่าไปก็ตอน
ส้มตำภาคอีสานเฮานี่โอ้ไปทั่วโลกพี่น้องนี่ล่ะ
ไปอยู่พุ่นก็อยากได้หลาย
ของดีอีสาน
ที่
หันมาหากันก็บ่ขาด
วันนี้
ขาดบ่ได้พี่น้อง
ไปแล้วว่าให้กูไปเอา
นี่มื้อนี้ก็มีหยังซอยจุบ่นี่
กูว่าเอา กูว่าเอากูว่าเอา
ซอยจุพี่น้อง
ไหน
ไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่บ้านกำลังเฮ็ดซอยจุอันนี้ก็สิลาบ ผักสดๆจากสวนนะพี่น้อง
เนี่ยมันงามก่อนเขาไปซื้อนั่นเด้เนาะ
ผักสดๆจากสวนเพราะว่าปลูกเอง บ่ได้ไปซื้อดอกพี่น้องบักนาวบักเบอร์บัก กูดบักหยังมีเบิด
บักเบอร์ไง
นี่บักเบอร์ใหญ่บ่นี่ นี่พี่น้องบักเบอร์ หายากเลยพี่น้อง ซุมื้อนี้สิใส่บักนาวหลายเนาะแต่ว่าบักเวอร์นี่ยัง
ลำบากแล้วบัดนี้ก็ตายหมดแล้วบัดนี้
มันเป็นผลไม้ที่หายากกับพี่น้องซุมื้อนี้
ฟ้องเอาดิ
คันบ้านใดบ่อนุรักษ์ไว้ก็บ่มี
ฟ้องเขาตายแล้วไปหา
ก็สิสาบสูญไปพี่น้องแต่ว่าบ้าน
ของพ่อของแม่
หนองคูบอนอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เพิ่นยังมีอยู่เนาะบ้านพี่น้องเพิ่นปลูกไว้พี่น้องน้ำหลายหลายใส่ลาบนี่โคตรแซ่บเลยเด้นี่
พูดแล้ว
บักนาวสู้บ่ได้เด้พี่น้องมันหอม
สมัยตะกี้กัน
น้ำหลายๆหน่วยหนึงนี่บีบจวดลงไปนี่แบบสุดยอดเลยพี่น้อง
ไปใหม่
มันจะขอพันธุ์เราไปปลูกอยู่ เพิ่นว่าว่าหันมาว่าหันลืมเอาไปเนาะ ต้นบักเบอร์ไหม นะพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวนำกันนะพี่น้องรอแป๊บหนึ่งแม่บ้านกำลังหั่นกำลังซอยอยู่ มื้อนี้ก้อยสดๆ เนื้อสดๆเลยพี่น้องเนื้อแดงแดงเนื้อดีแฮงเนื้อเหลี่ยมยุบๆเลย สดๆใหม่ๆพี่น้อง เดี๋ยวรอพักหนึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ้อกันครับผมกินข้าวนำกัน
ไปซื้อนะ นั่นท้อง มีขาย แม่ มันก็บ่ค่อยออกดอกกันซื้อเขานั่น ซื้อเขาเครื่องบ่คือจัง
มันเก่าจะสมัยไหน
เก็บยังไงหมด ไป เหรอใบบักตุ่มมีปะ
มันยัง
มัน แก่แล้วมั้ง บ่หยังยังได้เอานั่นละผักกระเดาผักเดี๋ยวเก็บแบบบ้านเฮานี่ละกินสดๆพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ผักสวนครัวเพิ่น นี่พี่น้อง บ่มีสารพงสารพิษดอกพี่น้องปลูกกินเอง เวลาอยากบักพริกบักพายบักแข้งบักเขีย ผักหัวหอมผัก อิหยังต่างๆพี่น้องนี่เพิ่นปลูกไว้ โอ้ยผักอันผักไส้ติ กินกับลาบ ผัก เนาะ บักพริกสด เก็บพริกสดนำแน่ โอ้บักเขีย บักเขียบักพริกสดพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเก็บบักพริกไปกินกับลาบก่อน พริกสดๆจากต้นพี่น้อง บักพริกโปโปะ
มันบ่เป็นหน่วยพะนาเนี่ยมันแห้งฝนหัวก็ตกใส่เนี่ย
เออเหรอมันแรงติปีนี้
เออฝนหัวก็มาตกเนี่ย จะมาขึ้นคุ้มบักมีหน่วยน้อยกากซากลงให้มันนี่ก็จับจังหน่วยเลย
ทางเป็น เป็น เอาบักอันบักนี่เป็นหน่วยบ่บักอันบักเมา
เป็น
บักเมาไหม
นั่นละ ไปตัดตัว
เหรอ
แล้วบ้องไหมหุ้ม
นี่หุ่ม
ป้อยแกงมันเหรอ
เก็บบักพริกไปกินกับลาบพี่น้อง
มันหันด กดกแต่มันนี่สุกโลนเต็มที่ดิน คนเขามาเก็บผักอีตูก็เอาว่าสั่น
ปลูกเองกินเองพี่น้องเอ้ยบ่มีสารพิษสาร อันตรายหยังดอกนี่ปลูกแบบบ่ได้ฉีดยงฉีดยา
บัว เนี่ยให้กินหมดปีเนี่ย กูเลยมากก็ลกเอาลกเอา
ผักบัวน่ะ ผักบัว
เออ
นี่พี่น้องผักสวนครัวเพิ่น
นี่ผักอีตูก็นั่งนั่นสิ กูก็จองแซวแซวอยู่
ล้างน้ำก่อน พี่น้องบริเวณเพิ่นปลูกผักสวนครัวผักหอมผักบัว นี่ตัวอย่างบ่ได้ซื้อกินดอกพี่น้องอยู่บ้านเฮา
บ่ค่อยได้ซื้อดอกผักนั่งหางหญ้ามีแต่หมู่มากินน้ำล่ะ
หันรู้จักปลูกจัก กินก็บ่ได้ก็อยู่ได้พี่น้อง
เจ้านี้เขาก็มาเอาแต่เช้าๆไปหมกปลาพะนะ
ถือว่า เศรษฐกิจพอเพียง ขอให้รู้จักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยบ่อึดอยู่เฮ็ดกิน บ่ได้ซื้อเขาดอกซื้อก็แต่ซื้อแต่น้ำปูน้ำปลาล่ะพี่น้องแนวใดเฮาเฮ็ดบ่ได้
ว่าจะเฮ็ดอ่ะ
นี่บักกอกบักเขีย หัวสิขอกขี้ไข่มีครบเบิด ครับพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่ง
แม่นอยู่ ข้อยก็จะวางกัน
เอานี่ออก
เอาออกซะถ้วยนี่ เอาออกซะขวดนี่นะ ขวดออกซะน่ะ เออ
เดี๋ยวเด้อ
โอเคพี่น้อง
นั่นเห็นบ่ ยืนกินเอาจ้อม เดี๋ยว จุ่มกันมันแซ่บ
เอาถอยไปอีก
เออ
เจ้ากล้องเจ้าตั้งนี่
กล้องตั้งก่อน
มาพี่น้อง มา มานี่กินข้าวนำกัน กับข้าวเรียบร้อยแล้ว โอ้ย เบิ่งอาหารแบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง ก้อยกุ้ง กุ้งเต้นเด้อบ่น่ะ เต้นตรงนี้เด้งอยู่ ฟ้าวกินน้ำมีเต้นออกเบิดเด้นี่
กินไปเลยกระจุ
ต้มไก่
ช่วยใจกับอ้ายเนี่ย
ซอยจุนะพี่น้อง ก้อยขม
ผมก็
มา มาพี่น้องมา
ได้ไป
ผักกะสุดยอดเลย
เดี๋ยวกูสิถ่ายให้
เออ ขอถ่ายวิดีโออยู่
เขาต่างหาก
ให้ไปอ้าง
ก้อยกุ้งใส่บักกอกมันสิแซ่บโพดตัว
สุดยอดเลย
นี่มันไก่โพดเลย
เขาบ่กินนี่ นี่เขาบ่กิน
เฮ้ย กินนี่แหละมันดีแล้ว
ไก่ไหม
ยืนกินก็ต้องไม่ต้องเอาโซ่เลย
ไม่ต้องเอายืนเอา
คือว่าแบ่งแก้วเลยวะ
เออ เอาเบียร์ลงมาหน่อยนะ
เบียร์สวยไหมนะ
เอาขวดอยู่ข้างตู้เย็นมาก่อน
รสชาติมันคือ มันเป็นงานแต่งสมัยตะกี้เนาะ ลาบเนี่ย
ใส่บักเวอร์ ใส่บักเวอร์
มันต้องหอมจ้ะ
ใส่บักเวอร์มันแบบ
ใบบักเวอร์เนี่ย
มันแบบ
ใส่วิดีโอ
แก้วได้ไป
มันคือยังเขาไปงานแต่ง คนแต่งสงกรานต์มาเขาไปนั่งกินยังพอ
มันบ่ได้กิน
ลาบ
งานดอกงานแต่งก็ได้ มันเฮ็ดส่วนหลาย
ว่าพูดถึงว่ารสชาติมันนะ
ใส่บักเวอร์ได้ไหมตะกี้หน้าบ้านเขาน่ะ
เอ้ย นั่นน่ะคนไปปลูก
กินแล้วเอาไปนำ
มาแปดเทื่อเราก็ได้จักเทื่อ
ว่าผมก็ทำด้วยกันแหละ
มันก็บ่เกิน
มันสูง มันสูง มันเตี้ย ยืนกินด้วย
มันบ่แดง
มันจะจุอ่ะ
มันสีแดงนี่ของ
เนี่ย
ทำไมผมว่า
ต้มไก่ด้วยเหรอนี่
ต้มอยู่เดี๋ยวนี้เหรอ
โอ้ ต้มไก่บ้าน
เนี่ยบ้านแท้
ไก่แม่ไก่จำตัวนั้น
ต้มไก่ใส่ใบมะขาม
มันแซ่บเมื่อยมันบ่แซ่บเมื่อย
มันขาใส่ตู้เย็นไว้โดนเลย
ไก่หลายคือเก่าบ่เลย
ต้มน้ำล้ำพอดีพอดีไหม
ใส่บักขามอ่อนก็บ่
ใส่หัวข่าอ่อน
ขามอ่อนมีเด็กยังมีเหลืองมันจึงใส่บักขามหวานวะ
มีหัว
อย่าลาดีจ้า
เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อน กูถึงเลยกักกัก กูถึงเลยกักกัก กินเบียร์เด้
ใส่กับของอ่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งก่อน ป้าต้องพูดว่ากูสิมาถึงซื้อไว้อะ หรือว่าเบียร์เก่าถ้าเขากินอยู่พุ่น
เพิ่นเอาล่ะ
แต่แล้ว
บอก
กินเบียร์อยู่อะ แม่นรอดเฮ้ย แม่นรอด
มาพี่น้องมา ก้อยกุ้ง
เพิ่นมาเนี่ย
ไปเยอะไม่จั่วคือมือ
หลักหนึ่งอยู่มันเหมือดอยู่ เหมือดพอดีแหละเมียบ้าน
เนี่ยวันนั้นน่ะ
คนละอย่างบ่
ไหวแต่หมู่บ้านภาษาขยายบ่ได้เว้ย
แต่ไปย้ายให้
หางอบ่เข้าแล้ว
ก็ยางได้ก็
อยากไปหัวแจ้งไป
แต่ล้างเงี้ยไม่บุญขนาดนั้น
เอาแล้วเรามาวัดมา
บ่ไปหัวแจ้งไหนเรากิน
มามันหลายบาทเนาะ
ซื้อกินแล้ว
เลยคือหอดที่ลอยขายดีก็สิตายว่านก้อนกูกระจังมาให้พวกนี้ยาจะซื้อยา
เอาละไทยหลายกูกินข้าว
ค่าตรงเขาหา10 บาท
แล้วอย่างนี้บ้านบ้านยังแง่งคอยนะ
มึงเจ็บ
เพิ่งไว้
เราย่าบ้านย่างไง
เออ
มันป้าฟ้ามื้อนั่น
ฟ้าบ้านนั้นสูง
บ่ออกซื้อกูก็บ่ออกซื้อ
กูบอกน้ำดังบ่
ไม่เขาออกซื้อ
ย่านคนฮู
บ่ออกมันก็ฮู้แล้วง่ายเพิ่งน่ะนะ
เขาก็หากินประจำแล้วหมู
แล้วมาย่านต้องกินประจ
เอาคือมันสีดังก็
ำพี่น้องไปซื้อได้หมดนี่
อย่าบอกไปแล้ว
ยังไม่ได้ได้วิดีโอมันข้างมือมึง
เราบอกเอง
อย่าขาย
เขาบอกมาให้ออก
แต่ว่าเอาว่าดีหลียาแล้วดีหลีแบบ
เดี๋ยวนี้เขาใช้เพิ่มตัวยาหลาย
กดแชร์ไปเบิดเลยบาท
50 เม็ด400
ลืมก็ไปกด
เขาก็เพิ่มเขาก็เพิ่ม
เรื่องกับไม่ได้แบบนี้
เขาเพิ่มไอ้ตัวไอ้เขาก็เพิ่มแคปซูลอีก
ทุก แชร์ไป
อีก50 เม็ดไปกินตั้งเหรียญกว่า
จะกินต้องก่อนไปน้ำบานก็ไปซื้อยากินต้องก่อนกับพระเจ้าออกมาก็ไปกินยาอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี่
ดี
ไปโรงพยาบาลมาเลย
แต่ว่ามูตามตามต่อ
บ้าน เป็นแผลก็เป็นแผล
ตาเป็นต้อกระจก
จอกนั่น
เขาบอกว่า
โอ้ยกูสิ
เอายาเรียนไปหยอด
ดี
เขาผู้ละขวดสองขวดเศร้า
กินยังกินประจำ
เลยแล้วว่ายากินมันเปียงก็ยาหยอดว่ะกูซื้อยาหยอดขวดเดียวได้3 4 5 เดือนแล้ว
ลูกแค่ไก่ลูกไปจงเฮียนเลย
ก็ว่า
เอาสาขา
ก็ว่าหยอดคือกินเขา
นี่แต่ว่ามันมีของขวด
มีคนมากินข้าว
รอบนี้ก็ได้ขายยันได้เหรียญได้เงิน
เหรียญกูได้มันเพิ่นสูงกูบ่ได้กูได้แต่ผายยัน
มันเหมือนแต่ว่าเหมือน
แม่นล่ะจักก้อนๆได้อยู่เพิ่นก็บอก
เพราะช่วงว่าก็คิดก็สั่งคิดก่อนอยู่
คนแถวนี้
มันมาใหม่อีกแล้วแบบมาใหม่อีกขันพันหนึ่งแล้วมันได้ค่ะ
ไปเยื่อ
แต่พยายามกินได้ยังว่าดีเว้ย
มันก็ของเดียวถึงที่ไรแล้วว่าเลย
ไม่มี
จะกินมันไม่ค่าเท่ามันมีค่าเท่าไม่ขายที่ไร
แต่ไม่ได้ยา
เอามาเจอละมือว่าพ่อขาย
แต่เขาเรียกว่าอะไรหรอ
หมูต่อกระจกต่อหินไม่ต้องไปพาเลย
แกพวกคนละอย่างอะไรอย่าง
โอ้ยแสบบ่พ่อหน้าที่
บ้าไปแบบนี้แห้ง
ฮะ
แสบมีแห้ง
แห้งก่อนเข้าใจว่าแบบนี้แห้ง
ฮัลโหลว้าย
คือเป็นเบาหวานมัน
เห็นว่าไลฟ์ไปเบิ่ง
มันจะการเบาหวานมันเบาหวานบ่กิน
นะ
มันเป็นเบาหวานน่ะ
กินข้าวกับก้อยกุ้งแซ่บๆอ่ะ
ไขมันพวก
ไขมันหมด
เบาสนเบาโตพวกไขมันขนาดพ่อกูก็บ่มี
ดูไปแล้วงั้นผู้ใดบ่อยู่ทงเดี๋ยว กินอยู่ตรงอยู่แล้ว
เลยมาผุดแม่อสมทมาแล้ว
เอาสอนมาท้องให้เดี๋ยวก็กินข้าวแซ่บๆนะ
เอาอสม
มาเด้อมาเด้อ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ได้เพิ่งมาขอบตาด
มามามากินเขา
ำขอบตาด
มาอยู่เฮียนพี่มันทางนั้นมันเจือกกันเลยของมันเฮ็ดอยู่กินอยู่พี่
มาข้าวเอ้ย
มาเด้อ
ต้มไก่ ต้มไก่
จ้ามาเด้อ
เอาสมอเพิ่นมา
มาเด้อจ้า
ไปเร็วมามา
โอเคโอเคแขกมาแขกมา ป้าป้าแขกมา
แต่ละหมูเบิ่นแดง เป็นได้กินเขาพอดี มามามา
มาหยอดอันทรายดิยาย
หมูน้องมายามเขาไงเขาไงไงแก่ บ่แก่ดอกกูคนเพี้ยนแล้วกูจะกินดอก
แม่แล้ว
กูจะนี่เตือนเสียงของก็ตึงตึงคนเพี้ยน
ปลาตัว น้ำตาดีใจ
มาแล้วจ้า
มาหลายแต่ว่าตัวหมอ
ค่ะ เอาขอจะมาหลาย
ทีมงานอสมอเพิ่นมาหยอดทรายอาเบดพี่น้องยุงลาย กำลังกินข้าวทีมงาน เก็บงานแบบเต็มที่เลยพี่น้องอสมอกันเฮา
ข้าวแล้วจ้ากินข้าวแล้วจ้า
เก็บตามหน้าที่บ่มันรับเงินเดือนอย่างเดียวเด้อ
ต้มไก่ก้อย
ทำหน้าที่ของแบบสุดยอดเลยพี่น้อง
เป็นตะล่วมเถอะเนาะเบียร์ยังไม่
มามาย่ายมา
ยายแดงอ่ะ มาเยี่ยมค่ะ เป็นสาวขึ้นเนาะ เออเนี่ยยายแดงเป็นสาวขึ้นเลย
แล้วก็ชีวิตจดแล้วก็จัดแล้วก็ชีวิต
เออ
มันกินยาไม่ได้ถึงอันนี้แห้งคักนี่
ก็ยังว่าหันกับเกิดตายเจ้าของโรงพยาบาล
เออว่าใครบ่ออก
จองวัดแล้ว
ไม่ได้ว่าส
ตอนแรก
นี่มันตรวจดู
อสมอเพิ่นมาตรวจยุงลายพี่น้อง
มาเลยค่ะเพื่อกินมากินเลยค่ะ
แม่ว่าไงตาเอาเลย
เลยมายัง
มกไปถึงหน่อยเอาว่าพี่น้องบ้านเฮา
เออกับพี่น้องบ้านเขา
ครับพี่น้องหลังจากที่ เอาเขาไปสี แล้วก็พยายามปียามหนองทางอำเภอจตุ กลับมาหอดบ้านพอดีพี่น้อง ไปเบิดมือพี่น้อง กลับมาหอดบ้านกับคำพอดี เวลาณตอนนี้กับประมาณ5 โมงแล้วพี่น้องนี่ เขาที่เขาไปสีมาสี่กระสอบพี่น้อง จากข้าวสาร จากข้าวเปลือกกระเปียกสอบ เวลาเขาไปสีมาก็จะได้เหลือครึ่งกระสอบนะพี่น้องนี่ ก็เสียไปกรุงเทพพี่น้องสี่กระสอบนี่เนาะ เอาไป สู่พี่สู่น้องกิน สู่ลูกสู่หลานกินนะพี่น้องเอาไปเก็บ ครับผม ก็โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเก็บภาพบรรยากาศ การ ไปสีข้าวไปยามพี่ยามน้อง เตรียมของกลับกรุงเทพฯ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ